Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับ พบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel นะครับวันนี้พี่จะมาสอนตัวสูตร REPT นะครับสูตร REPT นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนสูตร REPT เรามารู้ก่อนว่าตัว REPT นะครับมันย่อมาจากคำว่า repeat นะครับซึ่งในภาษาอังกฤษนะครับความหมายของมันแปลว่าการทำซ้ำนะครับ body ของสูตร REPT นะครับจะประกอบไปด้วยตัว R ตัว E ตัว P แล้วก็ตัว T นะครับแค่นี้เองครับแล้วก็จะเป็นวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดนะครับซึ่งในตัว body ของสูตรนะครับมันจะมีส่วนที่ต้องการนะครับเงื่อนไขอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือตัวอักษรนะครับที่เราต้องการจะให้มันแสดงค่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ตามด้วยจำนวนตัวอักษรนะครับที่เราต้องการจะให้มันแสดงค่านะครับ อย่างกรณีตัวอย่างตัวนี้นะครับพี่จะให้มันแสดงค่าเป็นค่า A นะครับ ซึ่งจะอยู่ในลักษณะของฟันหนูแบบนี้นะครับ แสดงว่าตัวที่จะให้โชว์นะครับจะเป็นลักษณะของ text นั่นเองนะครับ text ที่เป็นตัว A แล้วก็ให้โชว์ขึ้นมาเป็นจำนวน 6 ตัวนะครับพอเราใส่สูตรเสร็จนะครับ แล้วเรากด enter นะครับ เจ้าตัว Excel นะครับจะแสดงค่าออกมาเป็นตัว A ทั้งหมด 6 ตัวง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หรือนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับ หากเรามีเซลล์อยู่แล้วนะครับ มีข้อความอยู่ในเซลล์ A1 นะครับเป็นตัว A นะครับแล้วก็ B1 เป็นเลข 6 แล้วเราต้องการนะครับจะทำสูตร REPT นะครับเราก็สามารถทำได้ครับ โดยการพิมพ์เท่ากับ REPT นะครับวงเล็บเปิดแล้วเราก็ไปคลิกนะครับที่ในช่องของ A1 นะครับซึ่งตอนนี้ช่อง A1 คือตัว A นั่นเองนะครับ จะได้ค่าเท่ากับตัวนี้เลยนะครับ จะโชว์เป็น text ซึ่งเป็นตัว A นะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ไปคลิกนะครับที่ B1 ซึ่งตอนนี้ B1 มีค่าเท่ากับ 6 นะครับ ความหมายของสูตรนี้ก็เลยจะเท่ากับว่าให้ repeat นะครับ ค่าจากช่อง A1 ก็คือตัว A นะครับ แล้ว repeat ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ซึ่งเป็นค่าอยู่ใน B1 นั่นเองนะครับคำตอบที่ได้นะครับก็จะเป็นตัว A ทั้งหมด 6 ตัวเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งข้อดีของการทำแบบนี้นะครับ หากเราต้องการจะเพิ่มจำนวนหรือลดจำนวนนะครับ สมมติพี่จะเปลี่ยนนะครับในช่อง B1 จากเลข 6 นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข 7 นะครับ จาก Excel นะครับจะแสดงค่าตัว A เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ตัวนะครับ เป็นตัว A 7 ตัวง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะพอเราเข้าใจหลักการแล้วเดี๋ยวเราไปลองของจริงกันนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในของจริงกันนะครับ สมมุตินะครับพี่จะให้ใส่ค่าสูตรอย่างนี้นะครับ REPT นะครับ REPT แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ แล้วพี่จะให้มันโชว์ค่า A ขึ้นมานะครับจำนวน 6 ครั้งนะครับทำเหมือนตัวอย่างเมื่อสักครู่เลยนะครับ เสร็จแล้วกด enter เห็นไหมครับ เราก็จะได้มาเป็น A ทั้งหมด 6 ตัวง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในกรณีหากเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับจาก 6 ตัวเป็นเท่าไหร่ดี 16 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่เป็น 16 แล้วก็กด enter ง่ายๆแบบนี้ครับ ก็จะเป็นตัว A โชว์ขึ้นมาทั้งหมด 16 ตัวนะครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่มันมีค่าอยู่แล้วแบบนี้นะครับ ในช่อง B4 และ C4 เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่สูตรได้เหมือนกันนะครับ เท่ากับ REPT นะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ค่าในช่อง B4 นะครับ ซึ่ง B4 ตอนนี้มันคือตัว A นะครับ เสร็จแล้วเราใส่ลูกน้ำครับ แล้วก็มาคลิกที่ช่อง C4 นะครับ แล้วเรากด enter เห็นไหมครับ เราก็จะได้ค่าออกมาเป็น A ทั้งหมด 6 ตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น 8 ตัวก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ พอเปลี่ยนเป็น 8 ตัวตัว A ก็จะเพิ่มเป็น 8 ตัวนะครับ ลดเหลือ 2 ตัว ตัว A ก็จะเหลือ 2 ตัวนะครับ ทีนี้การนำไปใช้งานเราจะไปใช้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างเป็นแบบนี้แล้วกันนะ สมมุติพี่จะทำกราฟนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำกราฟ แปลกไหมก็เดี๋ยวพี่จะใช้วิธีการอย่างนี้นะครับ พี่จะบอกว่า ตอนนี้ข้อมูลที่พี่มีนะครับจะมีเป็นช่วงเวลานะครับร้านอาหารแห่งหนึ่งเนาะช่วงตี 5ถึง6โมงเช้าเนี่ยมีลูกค้าอยู่ 2 คนนะครับ6โมงเช้าถึง7โมงจะมีลูกค้าอยู่ 4 คน ประมาณนี้ครับก็ไล่เวลาลงมาเรื่อยจนถึงเวลาปิดร้านประมาณ3ทุ่มนะครับพี่อยากจะทำเป็นกราฟนะครับโดยที่ไม่ต้องทำกราฟ ก็ใช้วิธีการใช้สูตร REPT ได้ครับเท่ากับ REPT ครับ REPT เสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดนะครับแล้วเราก็ใส่อะไรดีครับ สมมุติใส่เป็นเลข1นะครับใส่เป็นเลข1เสร็จแล้วก็ ใส่ลูกน้ำนะครับแล้วก็มาคลิกที่จำนวนนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บ ความหมายของตัวนี้นะครับ หมายความว่าเราจะให้นะครับมันโชว์เลข1นะครับตามจำนวนครั้งนะครับที่โชว์อยู่ในช่อง B2 ซึ่งตอนนี้มันเท่ากับ2ถูกไหมครับดังนั้นช่องนี้จะต้องมีเลข1ทั้งหมด2ตัวพอพี่กด enter ปุ๊บเห็นไหมครับก็จะมีเลข1โชว์มา2ตัวนะครับแล้วพอเราลากสูตรลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยครับมันจะโชว์เลข1ตามจำนวนครั้งที่โชว์อยู่ในช่อง B นะครับง่ายๆเลยเนาะซึ่งในกรณีแบบนี้นะครับหากเราต้องการจะทำให้มันดูเหมือนกราฟเนาะพี่ก็อยากจะแนะนำนี้ครับก็คือคุมมานะครับแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็นฟอนต์บาร์โค้ดนะครับหากใครยังไม่มีเนาะก็ลองไปดาวน์โหลดฟอนต์บาร์โค้ดดูนะครับพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านหลังแล้วนะครับ เนี่ยครับหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้จะดูเหมือนกราฟสวยงามนะครับพอเปลี่ยนวันนะครับสมมติวันใหม่มาอันนี้มี5คนเห็นไหมครับกราฟตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยนะครับแบบง่ายดายสวยงามนะครับสามารถที่จะแปลพายใช้ได้นะครับหรือบางคนนะครับบอกว่าฉันไม่อยากได้ให้มันเหมือนกันทั้งหมดฉันอยากจะให้มันเป็นลักษณะของ กำหนดเองนะครับสมมติพี่กำหนดตัวนี้นะครับเป็นตัวอักษรนะครับตามที่พี่ต้องการนะครับ สมมติพี่ใส่มั่วๆไปก่อนนะครับ ประมาณอย่างนี้ ก็จะเป็นตัวอักษรในแต่ละแถวเนี่ยจะไม่เหมือนกันถูกไหมครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวพี่คืนค่าตัวนี้ให้เป็น format แบบเดิมก่อนแล้วกันนะ เป็น Tahoma นะครับ แล้วพี่จะเปลี่ยนสูตรตัวนี้ครับจาก REPT 1นะครับให้มันโชว์ 1 พี่จะเปลี่ยนให้เป็นโชว์ค่าตามคอลัมน์ B นะครับ ดังนั้นช่องนี้นะครับมันจะโชว์เป็นค่าออกมาเป็นตัว A นะครับ แล้วพอพี่ลากสูตรลงมานะครับ แต่ละช่องนะครับก็จะโชว์ค่าตามคอลัมน์ B ของตัวเองเห็นไหมครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วพอเราได้ค่าแบบนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นนะครับ เล่นรูปแบบได้นะครับ โดยการมาที่ Home นะครับ แล้วก็มาที่ ฟอนต์นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ตัว wing นะครับ wing 2 wing 3 wing 4แล้วแต่ครับลองเลือกดูนะครับสมมติพี่เปลี่ยนเป็น wing ธรรมดาแล้วกันเนาะเนี่ยเราก็จะได้เป็นสัญลักษณ์ต่างๆออกมานะครับ ดังนั้นแต่ละบรรทัดนะครับจะมีกราฟที่หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยกราฟธรรมดาทำแบบนี้อาจจะได้นะครับ แต่ยุ่งยากกว่าเยอะเลยนะครับน้องๆก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่1 First One ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญแชร์คลิปนี้นะครับไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Everybody fucking jump! Everybody fucking jump! Everybody fucking jump!